มาตมาได้ตงมาเดกชายไปก่อนตวงไปก่อนตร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 งไปก่อนตก่อนตวไปอนตมาไปก่อนตก่อนตวงไปก่อน คอยคอยคอยเบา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 จะไปดันนี่่อจะไปแห้งรอา้มุนก่อนก่อนค่อยไปแห้งหหน่อยหน่อยไปไปไปยาวไปก่อนโอเคผ่าน